สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะคะ เบี้ยว นะคะแนะนำตัวเองก่อนละกันค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถอดรหัส7ตัวเข้าฐานลายมือโงเห้งนะคะโหราศาสตร์ไทยรวมไปถึงวิชาที่ต้องพูดมากๆเลยนะคะก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะเป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์รู้สึกภาคภูมิใจมากมายนะคะบอกได้เลยว่าเป็นศาสตร์ที่ นำเอาดวงดาวต่างๆจะเห็นเลยว่าวิชา โดยเฉพาะช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์คนจะชมมากๆเลยเพราะว่าเข้าทุกงวดนะคะเข้าทุกงวดเนอะแล้วก็แม่นเวอร์นะคะเพราะศาสตร์ตัวนี้มาจากวิชานี้เองแล้วบอกได้เลยว่า อาจารย์ก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพันเนาะ <laughs> กลัวมันจะล้มหายไปจากไปกับตัวของอาจารย์ต่าย นะคะท่านใดอยากจะเรียนก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะก็ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะคะลดราคาให้อีก 5,000 บาทท่านใดอยากจะเรียนก็เข้ามานะก่อนที่โปรตัวนี้จะเพิ่มขึ้น <laughs> นะคะประมาณนั้นเนอะนะคะบอกได้เลยว่าแม่นมากๆค่ะจากประสบการณ์ถึง18 ปีนะคะที่เอาศาสตร์วิชาต่างๆเข้ามาผสมผสานจนสังเคราะห์ออกมาเป็นวิชาที่จะ <laughs> ลัดแสงได้ขนาดนี้ <laughs> นะคะแล้วก็อันหนึ่งค่ะฝากไว้ในอ้อมใจอีกวิชาหนึ่งก็คือ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะเป็นปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์บ่งบอกถึงเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภวาสนา ไปแล้วไหมล่ะ หมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของการเอาดวงดาวตัวเลขที่เข้ามานะคะมีทั้งเลขเด่นเลขกันนะคะเป็นแนวทางของการเลือกซื้อลอตเตอรี่ได้อย่างดีเลยนะคะบอกได้เลยว่าแม่นเวอร์รอบ ตั้งใจว่าจะรวบรวมเอาว่า งวดนี้ได้กี่งวดแล้วปีที่แล้วได้มากี่งวดถูกกี่งวดในหนึ่งเล่มนะคะเห็นว่าทำไม่ทันเนาะก็รีบๆอยู่เพราะเดี๋ยวอาจารย์จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอีกนะคะก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกนะเนาะนะคะประมาณนั้นเนาะหนึ่งเล่มนะคะแล้วก็ ในราคา 2,999 บาทนะคะ 2,999 บาทแล้วก็ ถามว่าแพงไหมจำว่าไม่แพงหรอกถ้าหารเป็นงวดนะคะตกเป็นงวดงวดหนึ่งแค่120 บาทเองบางท่านบอกว่าโอ้ยมันไม่มีปัจจัยพอก็ลองรวบรวมกัน เกาะกลุ่มกันนะสนใจไหมเลขอาจารย์นี่นี่อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์อาจารย์ตัวเองเขาด้วยนะ <laughs> นะคะประมาณนั้นเนาะนะคะติดต่ออาจารย์ต่ายหมายเลขไหนคะ 0815915987 0815915987 นะคะนะ ทักเข้ามาอยากจะเข้า VP พิมพ์คำว่าขอดูรูปนะคะอยากจะสั่งปฏิทินพิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินหรือ อยากจะดูดวงนะคะพิมพ์คำว่าขอดูดวงหรืออยากจะ อะไรก็ว่าไปเนาะ พิมพ์เข้ามาค่ะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันในจุดนี้เนาะประมาณนั้นนะคะ นะแล้วก็ อยากจะเรียนพิมพ์คำว่าขอเรียนเรียนอะไรว่าไปเลยเนาะนะคะอยากทำบุญขอเลขที่บัญชีบุญนะคะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต โชว์ผลงานนะคะโชว์ผลงานไว้นะคะ ในช่วงของเลขดับบนก่อนละกันนะคะเลขดับบนเนาะงวดนี้ออก09เรามาสแกนดูกันนะคะว่า09มีหรือไม่ตุ๊ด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 นะคะก็บ่งบอกได้เลยค่ะว่าเลขดับบนของเราเอาอยู่อีกแล้วนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะนะคะอ่ะ ขออนุญาตวางละนะคะสำหรับเลขดับล่างเลขดับล่างงวดของวันที่2มกราคมงวดนี้อาจารย์ไม่ได้ลงคลิปให้เหตุผลเพราะว่าคลิปมันเกิดปัญหาขึ้นเกิดภาพมัวมีเสียงมีอะไรได้ยินหมดเลยนะแต่ภาพมัวมองตัวเลขไม่ชัดเลยทำให้อาจารย์ตัดสินใจไม่ลงคลิปให้เดี๋ยวโดนด่า <laughs> ไม่คุ้มนะคะอาจารย์ก็เลยถ่ายภาพตัวเนี้ยไปลงใน Facebook ให้ทุกคนไปดูในนั้นแทนนะคะหลายท่านสอบถามเข้ามาอาจารย์ก็เลยบอกไปดูใน Facebook เอานะคะอาจารย์ลงให้แล้วเนาะนะคะงวดนี้เลขดับล่างนะคะออก51ค่ะสแกนดูกันนะคะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นบ่งบอกอีกแล้ว ไม่มีเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ตลอดเลยนะ นั่นอย่างนั้นนะคะอ่ะเนาะนะคะขออนุญาตวางละนะคะแล้วก็ทักษาพารวยค่ะพาคุณรวยไม่เคยพลาดจนนี่นะคะกับเลข1551ล่างของรัฐบาลนะคะรัฐบาลจะสีน้ำเงินเนาะออมสินจะสีชมพูแล้วก็ธกสสีเขียวนะคะงวดนี้ธกสไม่มีก็เลยไม่ได้ลงให้นะคะแล้วก็ข้างล่างเอาข้างบนค่ะ0990เนาะแล้วก็ธกสออมสินค่ะ4774นะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าเลข ดัง เลขดังมากมายนะคะอ้อมีอีกคลิปหนึ่งนะคะสรุปว่ารวยค่ะนะคะอาจารย์ขออนุญาตฝากช่องนี้ให้ด้วยนะคะสรุปว่ารวยเนาะเป็นตัวเลขที่สรุปออกมาว่ามันน่าจะมีเลขนี้เลขนี้ลองดูเป็นไกด์ไลน์ก็เป็นตัวเลขเดียวกันที่อาจารย์ไปโชว์อยู่ใน Facebook ที่หลายๆคนรวยเพราะใน Facebook ด้วยก็มีนะคะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บนะ ก็ไปเปิดช่องเอาเองแล้วกันแต่ขอฝากช่องไว้ก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นคลิปใหม่เพิ่งออกเนาะนะคะ ตึ๊บ วางซะเนาะนะคะประมาณนี้แล้วก็ อ้อแจ้งข่าวนิดนึงค่ะที่อาจารย์บอกว่าอาจารย์จะให้ดูทุกคลิปเลยยกเว้นพ่วงเพชรนำโชคกับเลขเด็ดตาทิพย์นะคะที่จะลงไม่ลงให้แต่จะลงให้สมมุติว่าพรุ่งนี้หวยออกจะลงให้วันนี้นะคะเนื่องจากว่าอาจารย์ต้องทำกลุ่มทำนู่นทำนี่แล้วก็ต้องเข้าไป control หลายๆอย่างมันไม่มีเวลาค่ะต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะว่ามันไม่มีเวลาเนาะไม่มีเวลามากมายขนาดนั้นไปแบบไปเซตคนนั้นเข้ากลุ่มเซตคนนี้เข้ากลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วป้องกันมิจฉาชีพที่จะเข้ามาโอ้ดูยุ่งวายวุ่นวายมากๆเลยเนาะเอาเป็นว่า อาจารย์จะลงให้ปกติเหมือนเดิมนะคะขอเพียงแค่ว่าอย่าเข้ามาคอมเมนต์ในเรื่องไร้สาระนะคะไร้สาระนะคะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์จนอาจารย์รู้สึกปวดหัวเวียนหัวอ้ออาจารย์ลืมโชว์เลขเด็ดตัดที่นี่ให้พ่วงเพชรขอโทษทีเดี๋ยวโชว์ก่อนนะคะพ่วงเพชรอาจารย์ให้1 1อะไร1551นะคะ9และ9อะไร9009 6กับ9ตัวเดียวกันขอตัวเดียวนะคะขออนุญาตวางก่อนเนาะอยากรู้ว่างวดนี้ออกอะไรไปตามคลิปดูนะคะนั้น อาจารย์โดนคอมเมนต์หยาบๆคลายๆมาเยอะนะคะแม้รองรับคารมไม่ได้มันไม่ใช่เพียงแต่ว่าแล้วมันถ้าคุณตำหนิติเตียนในสิ่งที่อาจารย์พูดผิดอาจารย์ยอมรับนะคะอาจารย์ไม่ใช่เป็นคนไม่มีเหตุไม่มีผลเนาะแต่คุณพูดในสิ่งที่มันไม่ถูกและพูดจาหยาบคายใส่อาจารย์ด้วยก็เลยมีความ จบไปเถอะนะประมาณอาจารย์ให้เลขเด่นเลขเด่นก็คือเลขวิ่งนั่นเองนะคะอาจารย์เลขให้เลขวิ่ง3ตัว1 4 9 5 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ4 9 5นะข้างล่างเป็นเลขวินเอาเลขวินไปจับกับเลขบนแต่เขาบอกว่าอาจารย์ให้เลข10ตัวนับยังไงไม่ถึง10นะคะตกเลขนะเอาเป็นว่าถ้าไม่มีคนเหล่านี้เข้ามาวุ่นวายกับอาจารย์ให้รำคาญหูอีกรับรองว่าอาจารย์จะลงให้อย่างนี้ก็คือลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะพยายาม <laughs> ต้องบอกว่าเดี๋ยวจะพยายามทำกลุ่มซึ่งเป็นกลุ่มที่เราไม่สามารถใช้กลุ่มไลน์ได้นะคะเพราะอะไรอาจารย์เหตุผลเพราะมิจฉาชีพเข้ามาแน่นอนค่ะนะคะจะต้องใช้กลุ่มที่ไม่สามารถให้คุณกับ1ไอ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 2ไอ3มาคุยกันได้นะคะซึ่งมันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ วุ่นวายมันต้องเสียเวลามันนั่งทำนู่นทำนี่อาจารย์ก็เลยตัดสินใจว่า <coughs> เอาเป็นว่าอาจารย์จะลงให้ ถ้ามีปัญหาอีกครั้งรับรอง อันนี้เกิดขึ้นแน่นอนต้องพูดอย่างนี้นะคะถ้ามีอีกครั้งอาจารย์ขอ ลงที่หลังพรุ่งนี้หวยออกลงวันนี้แต่คนที่จะได้ดูก่อนคือกลุ่มของ VP นะคะคนที่เข้ามาสนับสนุน ของให้กับอาจารย์เอางี้ละกันเนาะแต่ช่วงนี้ลงให้ก่อนละกันนะคะแต่ถ้ายังมีอีกเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกรับรองค่ะพรุ่งนี้หวยออกวันนี้ลงวันนี้นะคะคลิปอื่นลงปกติเนาะว่าอย่างนั้นเลยนะคะต้องขอโทษด้วยบางทีการบริหาร manage ตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยโอเค <laughs> ไม่เคยโอเค <laughs> นะคะต้องขอโทษด้วยละกันเอาเป็นว่าลงเหมือนเดิมให้แต่อย่ามีปัญหาอีกครั้งนะคะถ้ามีปัญหาอีกครั้งรับรองค่ะว่าอาจารย์ตัดสิทธิ์นั้นลงเดี๋ยวนั้นเลยนะคะแต่ยอมจ้างคนให้มาทำให้แล้วกันเพราะอาจารย์ก็ไม่ค่อยเก่งโซเชียลเท่าไหร่ไม่ใช่เป็นนักจัดรายการ มืออาชีพนะคะอาจารย์แค่มือสมัครเล่นทำนู่นทำนี่ก็ไม่เป็นหรอกอาศัย คนนั้นสอนคนนี้สอนนะคะแต่ถ้ามีปัญหาอาจารย์จะจ้างคนมาจัดการเรื่องปัญหานี้ให้ละกันเพราะว่าไม่มีเวลาจริง ทำงานหลายหน้าหลายเสือนะคะก็เลยดูยุ่งๆนิดหนึ่งเนาะนะคะวันนี้นะคะออก51ข้างล่าง09เอ๊ะไม่ใช่ข้างบน09ข้างล่าง51ไปแล้วนะคะ3ตัวล่างค่ะ446นะคะ3ตัว067นะคะอีกชุดหนึ่งค่ะ376นะคะประมาณนั้นเนาะนะคะแล้วก็งวดนี้ค่ะ งวดของวันที่17มกราคม68นะคะออกจานให้เด่นนะคะอุตส่าห์เขียนเด่นแล้วนะเด่นก็คือ3ตัวเอง6 7 1ยังโดนด่าเนาะ ขนลุก <laughs> ทำไมจานหนาว <laughs> นะคะเด่นก็คือ6 7 1วินวออีนอวินนะคะให้2 3 4 8วินคืออะไรจานวินคือเลขที่เอาไปจับคู่กับเลขเด่นนะคะ6อะไร6 7 6 1 6 2 6 3 6 4 6 8นะคะ7อะไร7 1 7 2 7 3 7 4 7 8 1อะไร1 2 1 3 1 4 1 8นะคะ13ดังมากเลยอ่ะอาจารย์ก็หวั่นๆอยู่นะ ลองดูแล้วกันนะคะจับคู่เอาเนาะอ่ะแคปหน้าจอค่ะ1 2 3แคปเจอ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 โอเคขออนุญาต ชักกลับ <laughs> นะคะแล้วก็ส่วนสำหรับเลข3ตัวนะคะอธิบายใหม่อีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าหลายท่านก็ถามทุกรอบก็ต้องอธิบายทุกรอบเบื่อไหมไม่เบื่อยินดีค่ะนะคะ สูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้ง สูตร2จะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะสูตร1สูตร2ต่างกันอย่างไรอาจารย์1สูตร1เบิ้ลหาไม่นับเพราะอะไรคะอาจารย์เอาไม่อยู่นะคะแต่รับประกันยืนยันฟันธงว่าถ้าไม่เบิ้ลไม่หามเข้าทุกงวด ยืนยันฟันธงการันตีว่าเข้าทุกงวด แต่ถ้าสูตร2ไม่หวั่นแม้วันมามากจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่นะคะไม่ว่าจะเบิ้ลจะหามจะตองยังไงก็เอาอยู่อย่างเช่นงวดนี้สูตร1อยู่ที่ล็อก9ออก902นะคะแต่ถ้าเป็นสูตร2ดูที่ล็อก2 2อะไร209อย่างนั้นจริงๆเหรออาจารย์จริงค่ะไม่เชื่อไปดูได้ใครมี สูตรก็ตามไปเลยนะคะประมาณนั้นนะคะโอเค เนาะนะคะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิปนะคะก็ขอให้ทุกคนลองดูเป็นแนวทางนะคะโดยส่วนใหญ่อาจารย์สังเกตว่าคลิปของเราเนี่ยค่อนข้างจะเข้าทุกงวดนะคะแล้วก็เข้าเกือบทุกคลิปนะคะทุกคลิปทุกคลิปทุกคลิป <laughs> นะคะก็ขอให้ทุกคนรวยรวยเฮงๆค่ะนะคะสุขสันต์วันปีใหม่ด้วยนะคะทุกคน happy กับการท่องเที่ยวกลับบ้านเยี่ยมบ้านท่องต่างประเทศเดินทางต่างจังหวัดไปรับลมหนาวกันก็ว่าไปเนาะอาจารย์หนาวไหมหนาวไปต่างจังหวัดมาหนาวนะหนาว มือปาสั่นเลย นะอาบน้ำน้ำเย็นมากเนาะว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ วางโปรเจกต์ไว้ว่าจะไปอาบน้ำแร่แช่น้ำนม <laughs> นะคะให้มันอุ่นกายเล่นนะประมาณนั้นนะคะก็ขอให้มีความสุขค่ะนะคะพูดมากอะไรเนี่ยขอให้มีความสุขค่ะร่ำรวยร่ำรวยเฮงเฮงปังปังไม่รวยไม่เลิกนะคะเลิกทำไมความรวยนะคะว่าอย่างนั้นเลยเนาะวันนี้อาจารย์อาจจะพูดเยอะนะคะก็ขอหากอะไรผิดถูกก็ขออภัยด้วยกันแล้วกันนะคะเนาะขอกำลังใจดีกว่าอย่าติเยอะเลยเหนื่อยใจนะจ๊ะ โอเควันนี้คงสวัสดีสวัสดีสวีดัสสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายโชคดีมีชัยแล้วก็ใกล้ตรุษจีนแล้วซึ่งเสียอยู่อีกซึ่งนี้ค่อยใช้ตามไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะ